สวัสดีค่ะ นิสาเสื้อสวยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากเห็นงานของทางร้านก่อนใครนะคะ ไม่อยากพลาดแบบของเรา อยากอยากจะดูแบบสวยๆนะคะ แบบนี้ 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 และแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์ตามขั้นตอนตามนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นิสาเสื้อสวยนะคะ ก็คือวันนี้จะสอนวิธีแอดไลน์ร้านนะคะ หลาย ๆ ท่านแจ้งเข้ามาว่าอยากแอดไลน์ร้าน อยากได้รูปสินค้าอยากติดตาม แต่ไม่ทราบจะแอดไลน์ยังไง ยังไงวันนี้ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ อันดับแรกก็คือเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ อ่ะโอเค แล้วก็ตรงนี้เห็นเป็นไอคอนของโปรแกรม ไลน์ ใช่ไหมคะ ก็จิ้มเข้าไป มันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้า ไลน์ ของเรา ให้ไปจิ้มตรงนี้ค่ะ ตรงมุมเนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวนี้ เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นรูปบ้านนะคะ จิ้มเข้าไปปั๊บ แล้วก็มาดูข้างบนตรงนี้ เนี่ยค่ะ ที่ปลายดินสอชี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปหน้าคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะคะ เราก็แตะตรงนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็ไปกดตรงนี้ ค้นหาที่เป็นรูปแว่นขยายที่เขียนว่าค้นหาตรงมุมนี้นะคะปึ๊บ อ่า แล้วก็จะมีเขียนคำว่า ไลน์ ไอ ดี เห็นใช่ไหมคะ โอเค ก็ไม่โฟกัส เราพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มากดตรงนี้ใส่เครื่องหมายตัว A แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวปิดผิดเอาใหม่ ใส่เครื่องหมายตัว A ตัวนี้ ตัว A ที่เป็นวงกลมตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ใส่ตัว N ตัว I ตัว S แล้วก็ตัว A สองตัวนะคะ แล้วก็คลิกปุ่มตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นโลโก้ร้านตัว N แบบนี้นะคะ คลิกคำว่าเพิ่มเพื่อนเลยค่ะ พอเพิ่มเพื่อนปุ๊บ กดคำว่าแชท อ่า เห็นไหมคะ ทีเนี้ยก็จะเด้งขึ้นมาที่ไลน์ร้าน มันจะมีข้อความอัตโนมัติแจ้งว่า สวัสดีค่ะ นิสายินดีรับใช้ค่ะ อะไรประมาณนี้ ก็ถ้าเห็นข้อความนี้ก็แสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันในไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เอ่อ ทักไลน์นะคะ มาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า หก ค่ะ เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า หก นะคะ แล้วทักเข้ามาว่าขอไลน์ร้านนะคะ ทางร้านจะส่งข้อความแบบนี้กลับไปให้ค่ะ ลูกค้านะคะ คลิกตรงเนี้ยสามบรรทัดเนี้ยที่เป็นตรงเนี้ยภาษาอังกฤษตรงเนี้ยคลิกได้เลยนะคะ พอคลิกปุ๊บ มันจะเด้งอย่างนี้ เนี่ย มันจะเด้งไปหน้านี้ใช่ไหมคะ ให้เรากดเพิ่มเพื่อนนะคะ เนี่ยกดแชทกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะเด้งมาที่ข้อความนี้อัตโนมัติค่ะ อันนี้เป็นวิธีเพิ่มไลน์ร้านนะคะ ก็สองวิธีนี้น่าจะเพิ่มไลน์ร้านได้ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ